สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับ <laughs> ช่องผมเช่นเคยนะครับ พระเหรียญสายภูพานนะครับ วันนี้ก็ ห่างหายไปพอสมควรนะครับ จากการทำคลิปนะครับ อ่าวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ วันนี้ก็ เหรียญว่าอ่ามีเยอะไหมช่วงนี้ก็ยังมีเยอะอยู่ <laughs> ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ไปไล่เก็บ อ่าวันนี้ไปไล่เก็บเหรียญก่อนๆนะรุ่นเก่าๆนะครับไม่ใช่ลุกถึงกับเก่ามากหรอกครับ ก็เป็นเหรียญช่วงที่ออกเดือนประมาณมิถุนากรกฎาที่ผ่านมานะครับที่ ที่เริ่มซาแล้วบางรุ่นนะครับอ่าผมก็ไปไล่เก็บเอาเฉพาะเหรียญสวยๆนะไปหาไล่เก็บเอาเฉพาะเนื้อสวยๆเหรียญสวยๆมานะครับวันนี้ก็มีมาฝากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ถือว่าปลุกเสกมาสักระยะสักระยะก็ประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ อยากเอามา ฝากเนาะเพราะว่ารุ่นนี้ในช่วงจองก็ไม่ไม่ได้จองพูดตรงๆนะครับ ก็ไม่ได้จองอะไร แต่ว่า ก็มองดูแล้วมีความสวยงามนะครับ ตอนนั้นเก็บก็ ช่วงเดือนก่อนๆก็ยังมีในท้องตลาดนะครับ แต่ช่วงหลังนี้เริ่มหายแล้วนะครับ เก็บหมดเลยครับ <laughs> แต่ละคนเพราะเหรียญรุ่นนี้นี่ สวยนะครับสวยนะครับ มีการ แกะที่ถือว่าสวยพอสมควรดังที่ไตเติ้ลเนาะไตเติ้ลของคลิปได้นำเรียนไปเป็นรูปภาพนะครับโอ้โหนะครับ ก็จะสวยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ถือว่า ทีมงานดีนะครับในการสร้างนะครับอ่าวันนี้เรามาดูเหรียญนี่ครับโอ้โหนี่ครับที่จริงเหรียญรุ่นนี้ก็ อ่าผมก็ มี มีเห็นเยอะเนาะแต่ว่าไม่ไม่ได้เช่าเพราะว่ายังยังไม่โดนใจเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ ไม่ได้จองด้วยนะครับก็เลยคิดว่าโอ้รอรอเอาเหรียญสวยๆที่น่าจะ โดนใจเรานะครับก็เหรียญนี้เห็นโอ้โหใช่เลยนะครับ <laughs> ใช่เลยทำไมถึงใช่เลยครับดูการลงยาครับ ราชาวดีชัดๆเลยนะครับวันนี้ก็เลย เออเหรียญนี้น่าจะถูกใจแล้วนะครับที่จริงก็เห็นมาเยอะนะครับเหรียญรุ่นนี้แต่ว่าไม่ได้เช่าอ่า ผมว่าเหรียญรุ่นนี้มีเอกลักษณ์เนาะเดี๋ยวมีเอกลักษณ์ตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันนะครับวันนี้ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับของทีมงานของ อ่าน่าจะเป็นทีมงานของคุณเอกเมืองเหนือนะครับเป็น อ่าทีมงานสร้างพระที่มีคุณภาพนะครับสำหรับคุณเอกเมืองเหนือนะครับแล้วก็สร้างหลายๆรุ่นมาแล้วนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับแล้วก็ รุ่นนี้นะครับรุ่นมหากาฬนะครับมหากาฬนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่า เก็บนะครับดูการเรามองดูผ่านๆเห็นไหมครับเรามองดูผ่านๆเราก็ยังรู้สึกว่าสวยแล้วนะครับดูดูสวยเลยนะครับ รุ่นนี้รุ่นมหากาฬนะครับทำไมถึงน่าเก็บนะครับรุ่นนี้เพราะว่า มีพิธีอย่างที่ผมได้ทำคลิปเกือบเหรียญทุกรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ครับผมจะมีภาพของการปลุกเสก นะครับอ่าผมจะมีภาพของการปลุกเสกนี่ทำไมถึงต้องมีภาพของการปลุกเสกเพราะว่าเหรียญของหลวงพ่อนั้นสร้างเยอะนะครับพูดกันตรงๆ สร้างเยอะหลายรุ่นเลยนะครับสร้างเยอะมีหลายรุ่นเลย ดังนั้นถ้าเหรียญรุ่นไหนที่ผ่านพิธีการปลุกเสก อ่ะเราก็อย่างน้อยๆเราก็เชื่อใจแล้วเออเหรียญรุ่นนี้ผ่าน หลวงพ่อปลุกเสกมาแล้วนะมีพิธีปลุกเสกที่ชัดเจนมีทีมงานสร้างที่ชัดเจนมีทำเนียบรุ่นนะครับนี่คือเหตุผลนะครับว่า ทุกๆครั้งที่ส่วนมากนะครับที่ผมทำคลิปผมจะมีภาพของพิธีปลุกเสกแล้วก็ขออนุญาต รูปภาพจากทางทีมงานผู้จัดสร้างด้วยนะครับนี่ครับรุ่นนี้ครับ ผู้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เสกในพระอุโบสถนะครับ น่าจะเป็น ภายในวัดนะครับแต่ว่าไม่ได้เสกภายในอุโบสถแต่ว่าดูครับ ลูกศิษย์ลูกหาครับที่มารอจับจองนะครับมารอเช่าบูชานะครับล้นหลามนะครับเต็มวัดเลยนะครับถึงจะไปปลุกเสกกลางวันนะครับรุ่นนี้นี่ครับมีวิธีปลุกเสกที่ ชัดเจนนะครับอ่าชัดเจนนี่คือ เราอยากเก็บรุ่นไหนทำไมถึงชัดเจนพอชัดเจนปุ๊บนะครับการเล่นระยะยาวๆนะครับการเช่าหาระยะยาวอีกสิบปียี่สิบปีเราก็รู้นะครับว่ารุ่นนี้มีการปลุกเสกที่ชัดเจนนะครับอ่าโอเคนะครับเรื่องของที่มาที่ไป ดูเหรียญนี้ครับเหรียญมหากาฬนะครับนี่เลยนะครับโอ้โห นะครับดูความสวยครับดูความสวยนะครับดูความสวยคร่าวๆนะครับ โอ้โหนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหรียญรุ่นนี้สวยจริงๆนะครับ นี่ครับ ลงยาเลยนะครับทั้งขอบนะครับทั้งพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญสีแดงนะครับขอบน้ำเงินนะครับ ซุ้มบนเนี่ยเขียวนะครับโอ้โหนะครับตรงนี้นะครับ อ่าเรามาดูลักษณะด้านหลัง บางเหรียญจะลงยาด้านหลังด้วยนะครับแต่ของผมนี่ไม่ใช่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับขนาดเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเป็นทองทิพย์นะครับ ยังซีลเดิมนี่ครับดูจากการซีลเห็นไหมครับ เป็นซีลเดิน <laughs> ไม่แกะเลยนะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญมหากาฬนะครับจะเป็นด้านหลังจะเป็น พระรามเห็นไหมครับพระรามแผงสอนนะครับทรงราชรถพร้อมหนุมานทหารคู่เอกคู่กายนะครับนี่เลยนะครับ นี่ครับดูการแกะครับ ดูพื้นผิวเสี้ยนเหรียญครับโอ้โห กระจายนะครับรุ่นนี้พื้นหลังจะเป็น นี่ครับเสี้ยนจะกระจายกระจายออกนะครับแผ่ออกเลยเป็นคล้ายๆรัศมีนะครับ โอ้นี่ครับเห็นไหมครับทั่วเหรียญเลยนะครับ มีเลข number มี ทอทงนี่คือน่าจะเป็นทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์นะครับ ต่อโค้ดลอลิงด้วยนะครับน่าจะเป็นรายการลุ้นเนื้อหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับ แต่ผมชอบ ด้านหน้านะครับเป็นองค์หลวงพ่อเต็มองค์นะครับนั่งขัดสมาธิแล้วก็ลักษณะการแกะดูครับ ผมอยากซูมให้ดูใกล้ๆดูการแกะงานครับดูงานแกะ เห็นไหมครับขนาดปั๊มออกมานะครับพิมพ์ออกมาแล้วนะครับดูความสวยนะครับ นี่ครับ ดูขอบนะครับดูลายกระหนก นี่ครับหนุมานนะครับ นี่เลยนะครับดูเหรียญนะครับ ความสวยนี่ครับ คิดดูถ้าเราไปใส่กรอบสวยๆเนาะทั้งลงยาแล้วก็ถ้าเราใส่กรอบเงินกรอบทองลงไปนะครับความสวยจะเพิ่มขึ้นอีกเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ณตอนนี้นะครับที่ผมทำคลิปวันประมาณเดือนปลายเดือนตุลาแล้วนะครับก็ยังยังไม่เห็นเกนะแต่ว่าเริ่มหายจากตลาดไปแล้วนะครับรุ่นนี้หายจากตลาดก็คือมีแต่คนเก็บนะไม่ค่อยเห็น นานๆนะครับผมจะเห็นออกมาในในกลุ่มพระนะครับจะไม่ค่อยเห็นออกมาเลยนะครับน่าจะเก็บเยอะแล้วนะครับดูความคมของตัวหนังสือนะครับ เหรียญก็หนาพอสมควรนะครับตัวเหรียญ ครับหนาพอสมควรนะครับ กล่องนะครับตรงนี้ทุกวันนี้เราเช่าเราต้องดูถึงกล่องเลยนะครับ เราดูเฉพาะเหรียญไม่ได้นะครับเช่าหาทัวร์นี้นี่ครับกล่องจะเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้เป็น เจ้าของเดิมติดไว้นะครับน่าจะเป็นหมายเลขครับนี่ครับ อ่าต้องดูนี่ครับ เอ็น พี ดี นะครับ นี่ครับเป็น กล่องก็ต้อง ของแท้นะครับทุกวันนี้แต่บางมันมีบางบางเจ้าเนาะบางรุ่นนะผมผมพูดแค่บางรุ่น อ่าเขาจะเอาเหรียญเก๊แต่ไปใส่กล่องแท้ก็มีนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องดูทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้งเหรียญทั้งกล่องนะครับ กล่องคุณภาพอยู่แล้วครับอันนี้เป็นกล่องที่เขาน่าจะผลิตสำหรับกล่องพระโดยเฉพาะนะครับบริษัทนี้นี่ครับกำมะหยี่แบบอย่างดีนะครับดูก็รู้นะครับ นี่ครับดูกำมะหยี่อย่างดีเลยรุ่นนี้นะครับนี่ครับ โอ้โหสวยนะครับรุ่นนี้ ผมชอบนะครับเป็นเสมาที่แบบว่า มีการแกะที่สวยงามนะครับโดยเฉพาะเหรียญนี้นะครับ ดูการลงยาครับ นี่นะครับท่านใด สนใจนะครับก็ยังมีอีกหลายๆรุ่นนะครับแต่ว่า ที่ทำคลิปบ้างไม่ได้ทำคลิปบ้างนะครับบางรุ่นก็ไม่ได้ทำเลยนะครับพี่ๆที่เป็นเคยเช่าหาบูชาก็มาสอบถามมีรุ่นไหนบ้างช่วงนี้นะครับก็ไลน์กันมานะครับแอดไลน์กันมาก็ยินดีตอบนะครับแล้วก็ยินดี รับคำแนะนำนะครับไม่เพียงเฉพาะตอบนะครับบางท่านก็มาให้คำแนะนำเฉยๆก็มีก็ น้องก็ขอน้อมรับนะครับในการทำคลิปต่างๆนะครับที่จะให้คำแนะนำในการทำคลิปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเนาะสำหรับเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนทานทหารนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นมหากาฬนะครับนะนะครับ รุ่นมหากาฬนะครับโดยเฉพาะทีมงานของคุณเอกเมืองเหนือนะครับถือว่าทำเหรียญได้สวยทุกๆเหรียญเลยนะครับก็ขออนุญาตชื่นชมนะครับแล้วก็เอามาฝาก ทุกๆท่านเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของผมในวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ